มาจ้า น้ำอะไรเอ่ยมา
แซ่บ
จับ
แซ่บ
ดูดหมดทีเดียวค่อยวางค่ะ
ของข่อยสีชมพูเด้อ
จ้า
หนึ่งต่อไปค่ะ
แม่มันนี่
เจ้าคือว่าของเจ้าสีชมพู เจ้าคือว่าสีส้ม
ไม่เห็นเด้อไม่เห็น
ดูอีกอยู่เดี๋ยว
เห็นยังไงเห็นรถใหญ่
ต่อต่อวันที่สาม
สีชมพูนะเจ้าสีชมพู
อ่ะก่อนต่อไปค่ะ
กูเลยบ่รู้รสชาติหยังเลยบาด
ทำเวลาค่ะทำเวลา
อันดูดมาเขิน
มันมีวุ้นไงคะต่อค่ะ
เผ็ดข่อยลืมเบิดแล้ว
ต่อ
อยู่ได้จักอัน โอ้ยจักรถใดเป็นรถใดดอก
วางเลยค่ะมั่นใจไหนวางก่อน
โอ้ย
โอ้
เป็นตานายเป็นตานายพี่น้อง
ยมันสิ แต่หูแต่ว่าตัวนี้
โอ้ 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 โอ้
ฮะ
ถูกหนึ่งพี่เพชร
นั่น
พี่เพชรดูสีส้มนะ
จะอยู่สีชมพูข่อยเด้อ ถุงหนึ่ง
แต่เจ้ายังดูดของข่อยเนาะ
ถึงหนึ่ง ฮือถึงอย่างหนึ่งเนาะข่อยจะต้องเป็นตัวนี้ล่ะ บางว่าอันนั้นมันติด มันเป็นวุ้น
ดึงหลอดขึ้นค่ะมันเป็นวุ้น
มันเป็นวุ้น
นี่แหละหลอดนี่แหละซีเมนต์ขี้เขียวไม่เงี้ยแปะ
แค่หลอดนี้ก็กุยเถอะติ
ละมึงได้กินหยังกินยาดองสิ
เจ้าสีเขียวว่ามือเสานี่
บ่สีแล้วยัง
เอาดีๆค่ะ
เอากันจำได้แต่ข่อยก็จำบ่ได้
คาดว่าไหนถูกก็คาดเอา
ยากอยู่เพชร มันรสอันเดียวกันเบิดเลย
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้รถอันเดียวกันเขาก็ขายขวดเดียวกันเท่าไหร่เนาะ
บ่ แต่ว่า
มา อันสุดท้าย
เจ้าสิตั้งคือข่อยบ่เอา
วางจ้ะ
ข่อยบ่มักกะ
นี่ข่อยจำได้
แต่ว่าอันพูดแล้ว
มาจ้างข่อยรีวิวได้เด้อคันข่อยตอบถูกเบิดนี่
แต่ว่ารอบหลังเอาอยู่
แต่ว่าอันนี้อันนี้ อันนี้ บ่ว่า
เอา
ถูกสอง
เอา
มายายแปร
ทุกสองจะถืออันไหนวะ
<laughs>
ทุกสองจะถืออันไหนวะ อันนี้ของ
ถูกสาม
ฮะ
ถูกสาม
ถือสามมันต้องเป็นขวดนี่ ขวดนี้ จะว่าเขาเป็นเขาจ้างดิวติ
<laughs>
เอาอยู่นี่เด้ออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเขาสิจำบ่ได้
มา หายครบ
เดี๋ยวเด้อค่ะมันคือบ่แม่นเสีย11ตัววะ
จ้ะ
นี่เด้อสูซุ่มนั่นน่ะ
พี่น้องเขากอดกันอยู่หลังกล่องพี่น้องพ่ออุ้มกับแม่กวางเขากอดกันอยู่หลังกล่อง
หนีหนีหนี
<laughs> สีชมพูเด้อของเจ้า
เตียงเอา
อันนี้แม่นแล้ว
เออเอา
อืม
ต่อ
อืมอืม
เจ้าอย่าดูดพินหลอดนะ
คือเป็นจังซี่วะ
เหมือนรถอะไรเนี่ย
กินไปกินมาคือกันเบิด
อันนี้ <laughs> ว้ายน้องเหรอ
เอาแล้วเดี๋ยวยายจะได้รีล่าอะไร
โอ้ยเสียงท่าโดดแม่ แล้วมันเลย
อันไหนมั่นใจแล้วก็ได้เลยนะ
ยิ้มตายแบบนี้แหละกู
โอ้ย
ทั้งดูทั้งใกล้เลยเราอ่ะ
บ่แม่นคันเอาน้ำสีเหลืองๆฟองๆนี่เราตอบได้เบิดเราตอบได้เบิดคันเอาเหลืองๆฟองๆมาเราตอบได้เบิด
โอ้ ยน่าลืมซ้ำ ค่อยลืมเลยบัดนี้โอ้เจ้านี่
เราสิบ่ดูดเทื่อละหน่อย
เอาละ
เราสิบ่ดูดเทื่อละหน่อยปานนี้
โอ้1 ขวด2 ขวด3 ขวด3 ขวดค่ะ
โอ้ย ข่อยละว่ามันเป็นรถ คือกันเบิดแหม แต่ว่าบ่คือแต่ตัวนี้ แต่ว่าสีเขียวน่ะถูกแล้ว ฮะ ว่าซั่นติ นั่นนั่น
เอ๊ะ อืม
อันสุดท้ายยายกินเถอะคันว่าได้
อืม แท้ แท้มาจ้างข่อยรีวิวเลยเข้ามาเลยสปอนเซอร์
โอ้ข้อยก็บ่ถนัดเลยจังสิ
แท้ แท้
ถูก5ค่ะ โอกาสเป็นของยายแปรแล้วต้องทำให้ถูกหมด
หืม ข่อยคือบ่ถนัดรถนี่ล่ะหือ
เจ้าถนัดรถใด รถแมคโครสิ
อ๋อ18ล้อ
อันฟ้องๆน่ะแล้วถนัด
หยุด
ตอบได้เบิดซุยี่ห้อ
มา
คือหัว
ต่อ อันไหนมั่นใจก็มั่นใจค่ะ เธอเบิ่งหลอดเธอเล่นหลอดเธอไว้ดีๆนะเพชร
สีชมพูเด้อของเจ้า
ก็ได้แล้วนี่หวะ มันจะไปผิดตัวใดวะ มันจะไปผิดตัวใดเคส บ่แม่นนะ อันนี้มันสี
งั้นของข่อยไปทั่วอีกแล้วใหญ่
ของข่อยสีใดก็ฮึ ข่อยวางเปลี่ยนตัวใดวะวางหัน เออเปลี่ยนขวดเดียวพ่อเดี๋ยวจะบ่ได้
เอาอันนั้นคือว่าได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> มันแสบ
แม่นแท้บัดนี้ของแท้เลย ของแท้ของแท้ของแท้
ตัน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 ถูกสิ
ถูกสี่ ถูกสี่พะนะ
หาเอารถกันถูกสี่
โอ้ไม่ใช่ ถูกสาม
อ้าว
หาเอารถผู้มากินกาโตะ
นี่อย่าฝ่าเว้าให้เขามาก่อนจังเว้า เขาบ่ทันได้เขามาให้เขามาก่อนอันนี้มันใจ
โอเต้ กาเตะขันกาเตะ
อันนี้มันใจ อันนี้เจ้าทับมั่งเซียนบ้องหันนี่
บ่รู้จะถามข่อย นี่ละนี่ละตัวนี้ละตัวนี้ละ บ่รู้มันสิไปซับกับตัวใดตัวนี้
เดี๋ยว
เอาบัตรเจ้าของคือบริษัทสันเจ้าของคือบอก
ซับแล้วมันนั่ง ว่ามันแมน มันเป็นรสชาติ
original ปะ
บ่นอน อันซุ่ม11ตัวพุ่นค่อยนอน อันนี้มันสิ อันนี้มันลิจินอน เอ้าคือจังสิคือเพิ่นจ้างรีวิวอย่างดีคือแกปากตับๆ มันมีตัวหนึงล่ะที่ ข้อยก็บ่เคยกินจังซี่เนาะ
แม่นแล้วเจ้ากินแต่แนวมีฟองเนาะยาย
โยอ่ะ นี่นี่นี่ละนี่ละนี่ละ นี่ละ
ถูกหมดจ้า
โอ้
เข้ามาได้นะคะ
เฉพาะว่าจ้างเรารีวิวล่ะแม่
น้ำผลไม้โอเคมาไปลุ้นรางวัลกันเลยจ้า
มือรุ่นเอาน้ำอย่างอื่นด้
น้ำอะไรจ๊ะ
น้ำอันนี้ฉันไม่รู้หรอก
เอาน้ำบาดาลได้ปะ
น้ำบาดาลมันพี่ตักก่อน
มาพี่เพชรสามลูกนะเอาให้ได้นะจ๊ะ
เติมเติม
มา
อุ้ยวาสนา
สีละสีลอกสีลอก
วาสนา อย่าว่าเด้อแพ้ได้ 500นะ
สีอะไรจ๊ะสีแดงกับชมพูแสดงว่าของกรรมการ
ชมพูกระแดง คำกรรมการ
สีเขียว
สีเขียวโอเคมา
สีเขียว
เจ้าสีรุ่นก่อนนี่ไข่ข่อยรุ่นก่อน
คอยก้อนลดแล้วแดง
แดง
เฮ้ย
50
50 บา
บาท
ท
50 บาทบ่ได้ขาดดีดี
ฟ้า
20 บาทยายแป้
500ยังอยู่
500ยังอยู่นะคะยายแป้
500ยังอยู่
แต่
เอาท่องเอาแม่
ว่าข่อย
นะโม
อันจะคว้างนั่นอยากให้เขาได้เพราะแห้งแล้วนะโมนะโมนะโมตัดเสียเหลียหันกระตัดสูง
อยากให้ได้อยากให้ได้
100 บาท
150 บาทยัง 500เพชร
พี่เพชร 500จะเป็นของกรรมการหรือของพี่เพชรเรามาลุ้นกันมา
เจ้ารุ่นให้กรรมการก้อนไปสีเขียว
สาธุให้เราได้10 บาทเนี่ยแม่
พี่เพชรกีตาร์
10 บาทเนี่ยแม่ กรรมการเอาจะโปรแทงติเก็บก็ไปเปลี่ยนอยู่ให้คอยแทงเพชรเพชรเพชร
เจ้าแท้ให้กรรมการ
กรรมการสีเหลืองติ
สีเขียว
สีเขียว
ไปเพชร ปาดเพชรหาเพชร
บอกใครเนี่ยว่ากรรมการได้10 บาท
เฮานี่ได้10 บาท
ของพี่เพชรสีเหลือง
เอาคอยว่ามันเจ้าทิมให้กรรมการ
นะคะของกรรมการเท่าไหร่พี่เพชร
ยาย
ของกรรมการ500 บาทจ้า
เขามาการไม่ได้10
ยาย
บาทเฮานี่ได้10 บาทเขามาการ500
กรรมการแบ่งไหมคะ
ไม่แบ่งจ้าไม่แบ่ง